ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสาร เตชะธีรวัฒน์ พรรคเพื่อไทยในฐานะที่ เป็นสมาชิกรัฐสภานะครับต้องขออนุญาตท่านประธานว่ามาตรานี้มีการแก้ไขผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการที่จะร่วมอภิปรายนะครับ จากเพื่อนสมาชิกที่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยก็ดีเพื่อนสมาชิกเพิ่งอภิปรายเสร็จลงไปแล้วก็ดีนะครับความเห็นผมเหมือนกัน คือการออกเสียง ที่จะถือว่าเป็นข้อยุติในเรื่องการทำประชามติต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงจำนวนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและมีจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเรื่องที่จะทำประชามตินั้นๆท่านประธานครับผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับว่าผมเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเพราะว่าในมาตรา 13 ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมีการกำหนดไว้2ขั้นตอนครับคือขั้นตอนแรกเนี่ยก็จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ต้องเกินกึ่งหนึ่งมี50ล้านต้องมา25ล้านนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ก็ต้องได้คะแนนเสียงมากกว่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าตกอันแรกอันที่2ก็ตกไปเลยท่านประธานครับผมขออนุญาต เรียนไปถึงท่านประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการ ประชามติผมเคารพแล้วก็มั่นใจว่าท่านมีความปรารถนาดีที่อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ผ่าน แต่ผมเรียนท่านประธานนะครับว่ามันเหมือนเป็นการวางระเบิดครับ สกัดกั้นที่จะไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ท่านประธานจำได้ไหมครับกฎหมายประชามติ 2559 เราใช้เสียงครึ่งหนึ่งนะครับใช้เสียงข้างมากนะครับแต่ที่สำคัญก็คือผมอยากเรียนท่านประธานว่าขณะนี้เนี่ยครับท่านนอกจากจะแก้รัฐธรรมนูญยากแล้วผมเคยอภิปรายว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเหมือนแสงไฟที่อยู่ในหน้าถ้ำ แต่ตอนนี้นี่ฮะกรรมาธิการชุดนี้ระเบิดถ้ำเรียบร้อยแล้วครับ นั่นหมายถึงไงครับผมขออนุญาตอ้างอิง ผลวิจัยของไอลอนะครับอันนี้3ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำประชามติเมื่อปี59เนี่ยมีเหตุผลอย่างไรผมขออนุญาตท่านประธานว่าผมจะพูดรวมๆในมาตราอื่นผมจะไม่อภิปรายต่อนะครับ3ปีที่แล้วตอนนี้จะ5ปีแล้วครับเรื่องประชามติคราวนั้นเนี่ยครับเขาบอกชัดเจนว่าอันที่1เนี่ยการแสดงความคิดเห็นของคณะกรรมการรณรงค์ออกเสียงประชามติไม่เสรีอันที่2นะครับการเข้าถึงข้อมูลเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญเป็นไปอย่างจำกัดและไม่ครบถ้วน และอันที่3นะครับคำถามพ่วงของประชามติสลับซับซ้อนและชักจูงผู้ที่ไปออกเสียงประชามติ อันที่ 4 ก็คือเงื่อนไขจัดทำประชามติเป็นประโยชน์กับคสช.แต่เพียงผู้เดียวท่านประธานครับผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าการทำประชามติเนี่ยก็ชัดเจนว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนที่รัฐกับประชาชนมีผลกระทบกันและที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นผลประโยชน์ได้เสียของประเทศชาติที่ผมบอกว่ากรรมาธิการชุดนี้วางระเบิดถ้ำไว้เรียบร้อยแล้วเพราะอะไรครับเพราะเป็นที่ทราบแล้วว่าการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญจะต้องผ่านกฎหมายประชามติฉบับนี้ ผมเรียนท่านประธานว่าขอร้องนะครับท่านกรรมาธิการครับ ท่านต้องใช้บทเฉพาะกาลหรือไม่ท่านอาจจะต้องกลับไปใช้กฎหมายประชามติปี 2559 เพราะไม่งั้นทำไม่ได้แน่นอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับท่านอาจจะปล่อยให้ผ่านประชามติแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นการซ่อนเงื่อนซ่อนกลที่จะไม่ให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ256เหมือนที่เราเคยประชุมกันมานะครับ ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับว่าผมจะขอขยายความเกี่ยวกับเรื่องประชามติที่มันไม่สมบูรณ์และไม่ชัดเจน ท่านประธานจำได้ไหมครับเมื่อปี 2559 เราเคยมีการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 และไปทำประชามติแต่ว่าในส่วนนั้นเนี่ยนะครับการยื่นทำประชามติของคณะกรรมาธิการในชุดนั้นนะครับรัฐบาลได้เปรียบมากครับ รัฐบาลมีการ ออกเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ที่มีประกาศของคสช. 2-3 ฉบับไม่ว่าฉบับที่ 97/2557 ฉบับที่ 103/57 ในเรื่องการที่จะห้ามชุมนุมเกิน5คนในเรื่องการที่จะใช้กฎหมายมาตรา116ในฐานยุยงปลุกปั่นและที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนซึ่ง ได้มาแสดงความคิดเห็นลงประชามติ64รายต้องทนทุกข์ทรมานครับ ท่านประธานครับ บางคนต้องขึ้นศาลทหารต้องประกันตัวเป็นแสนๆมีทั้งนักศึกษามีทั้งผู้นำแรงงานที่ซ้ำร้ายก็คือมีนักข่าวหนังสือพิมพ์ซึ่ง เขาแค่ไปรณรงค์บอกให้ไปโหวตโน หมายถึงไปใช้สิทธิ์นะครับแต่ว่าไม่รับก็คือไม่แสดงความคิดเหตุผลอะไรแต่พนักงานสอบสวนและทหารในขณะนั้นนะครับบอกว่าให้ไปแก้ต่างเอาเองเขาเข้าใจว่าเป็นการให้ no vote ต่างกันไหมครับโหวต no กับ no vote ไปใช้สิทธิ์ก็ no vote แต่ว่าให้โหวต no ก็ถือว่าผิดเพราะอะไรครับเพราะในขณะนั้นเนี่ยครับมีประกาศชัดเจนนะครับว่า ให้คนที่ มีประกาศของคณะคสช.นะครับว่า ถ้าสามารถที่จะไปข่มขู่ขู่เข็นฉบับที่61เนี่ยครับก็ถือว่าผิด และที่สำคัญก็คือ มีโทษจำคุก10 ปีครับประกาศคสช.เกี่ยวกับเรื่องประชามติในขณะนั้นยุติธรรมไหมครับ เป็นที่รู้กันหลายท่านที่บอกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนมา16 ล้านเสียงท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานเป็นหนึ่งใน คณะที่เกี่ยวข้องและก็ได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติสิ่งที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตว่าพวกเราต้องยอมรับ ในวันนั้นการรณรงค์ประชามติรัฐบาลเป็นคนออกรูปแบบทุกอย่าง และที่สำคัญก็คือว่ามีโทษจำคุก10 ปีด้วย ผมขออนุญาตท่านประธานว่าเวลามีจำกัดนะครับแต่ผมขอให้ เห็นสไลด์ตัวนี้ครับ เป็นคาถาที่สำคัญ และเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ท่านวุฒิสมาชิกขณะนี้ครับ ถ้าบอกพี่น้องชาวบ้านว่า เราจะมีวุฒิสมาชิกซึ่งตั้งมาจากคสช.และวุฒิสมาชิกชุดนี้จะร่วมกับสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนและเลือกนายกรัฐมนตรีท่านคิดว่าประชามติปี59ของรัฐธรรมนูญปี60จะผ่านเลยครับแต่ท่านกลับไปเขียนคำถามพ่วงยอกย้อนซ่อนเงื่อนซ่อนกล ใช้คำถามพ่วงปี29นะครับ2559ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติสมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะการและในระหว่าง5ปีแรกนับตั้งแต่ที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคำตอบก็คือลุงตู่อยู่ดีครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตผ่านท่านประธานว่าในเรื่องกฎหมายมาตรา 13เนี่ยนะครับผมขออนุญาตท่านประธานว่า ผมขอให้มีการแปรยติ และที่สำคัญขอร้องท่านกรรมาธิการนะครับว่า จะเอาไปใช้เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เลยครับเพราะไม่มีทาง ท่านให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาใช้สิทธิ์ครึ่งหนึ่ง รณรงค์ให้อยู่กับบ้านก็ตกแล้วครับ ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์ให้ได้อีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลก็เป็นคนออกแบบ ว่าแล้วจะใช้สิทธิ์ยังไงท่านก็ใช้คำถามพ่วงที่ซ่อนเงื่อนแบบนี้ครับถึงเวลาขึ้นมาอีก100 ชาติแก้รัฐธรรมนูญฉบับ60ก็ไม่ได้แน่นอนผมขอเสนอท่านประธานว่าเรื่องนี้นะครับกฎหมายประชามติฉบับนี้ไม่ให้ใช้กับกฎหมายรัฐธรรมนูญครับท่านต้องมีบทเฉพาะการท่านต้องมีการใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญประชามติปี 2559 เพื่อมีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้เป็นที่ ถูกใจเป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนซึ่งทุกวันนี้เขารู้ว่าเกิดความไม่เป็นธรรมเกิดความไม่ชอบธรรมในกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 และพี่น้องประชาชนอยากเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับผมจึงขอท่านประธานและท่านกรรมาธิการนะครับว่าให้มีการพ่วงบทเฉพาะการเพื่อที่จะให้ใช้กฎหมายประชามติต่างหากไม่แก้ไขไม่เกี่ยวกับฉบับนี้เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ